คะใครหิวก็ทำกินเองนะจ๊ะพวกยูทูบ
สวัสดีครับผมแมงทัพู Channel นะฮะ
ร้านเห
เดี๋ยว
เบอร์ทั้ง
รอ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
หลาย
อย่าเพิ่งพูดอย่า
แน่
รอรอหน่อย
เพิ่งพูด
ครับ สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ
ป้าทอจะไป เที่ยวไหน
จะไปเที่ยวสกลนครค่ะ
วันนี้ปลาซอจะไปไหน
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ่ย
ไปไปกับใคร
เดี๋ยวเลย
ไปกับปอลี่ค่ะ
อ่า
ไปเที่ยวสกลนครแล้ว
อ่า
ค่ะ
กับข้าวตามสั่งและลูกค้ามา
ก็แล้วแต่ค่ะยูทูบเบอร์ก็ทำกินเองนะคะ
อ่า อ่า
มีผักมีอะไรเตรียมไว้ให้แล้ว
คือ ใครใครมา
ข้าวก็มีค่ะ ไข่ก็มีค่ะ หมูก็มีทำกินเอง
อ่า ทำเองใช่ไหมครับป้าซอ
โอ้โห
ใช่
อ๋อ
อย่าลืมปิดแก๊สนะ
อันนี้คือ
ทำแล้วจะลืมปิดแก๊สให้ยายซอนะ
เป็น
อ่าฮะ
โอ้โห
อืม
เป็นแม่ค้าขายกับข้าวตามสั่งที่
ตามสั่งจริง ๆ ใช่ไหม
สบายสบาย
โอ้โห
สบายสบายนะ
โอเคแล้วอย่าลืมไปทำกินเอง
คือ
ชิว
นะคะ
อ่าฮะ
ใครอยากกินก็ทำเอง
ใช่
ทำเองแล้วก็
กูไปเที่ยว
ทำปริมาณเท่าไหร่ก็วางเงินไว้ในนั้น
เออ
อ๋อ
เออ
ค่ะทำยี่สิบกินยี่สิบก็เอาใส่ไว้ในนั้นก็ทำเฉพาะยี่สิบ
อ๋อ
อันนี้คือร้านตามสั่งนะฮะ
ใช่ทำเยอะก็ได้ให้เยอะทำน้อยก็แล้วแต่
ร้านตามสั่ง อ่า อ่าฮะ
แล้วแต่ใช่ไหม
ใช่หยอดไว้เลยค่ะ
โอ้
กระปุกก็ไว้ตรงหน้านั่นเลย
หยอดกระปุกไว้อีกต่างหาก
อ่าฮะ
หยอดเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าคนกินแล้วเขาไม่จ่ายล่ะ
วันนี้
ก็ไม่เป็นไร
อ่า
ไม่เป็นไรหรือว่าทำทาน
ค่ะ เราก็ทำบุญไปค่ะ
อ่า
ทานไป ไม่คิดอะไรมาก
จ้า
เออ
วันนี้วันยายซอจะไปเที่ยว
วันนี้ไปเที่ยวที่ไหนคะ
ไปเที่ยวนะฮะทั้งวันเลย
สกลนครค่ะ
ทั้งวันเลยใช่ไหมปะซอ
ก็คงอย่างนั้นแหละค่ะ
เหรอ
อื
นะประกาศนะ
ม
ใครที่มาทานข้าวกับข้าวตามสั่งนะกรุณานะ
ครับผม
เตรียมฝีมือมาด้วย
ใช่ครับ
จ้า
นะ
ทำเองครับผม
ทำเองกินเอง
ทำ
อ่า
เลยค่ะ
เอง ทำเองแล้วก็จ่ายเองทาน
ใช่
จ้าจ่ายเองเลยในนั้นเลย
เองอยู่ตรงนั้นแหละ
ทำ
อ่าฮะ
ทำน้อยกิน
ยี่สิบจ่ายยี่สิบ
อ่า
ทำน้อยก็จ่ายน้อยทำเยอะก็จ่ายเยอะ
อ่า
ทำ
มีหมูมีไก่มีอะไรพร้อม
ใช่
เอ่อทำยี่สิบอาจจะจ่ายสักสิบบาทก็ได้
ครบหมด
ก็แล้วแต่
เนาะ
แล้วแต่
แล้วแต่
ไปเที่ยวนี่นัดใครไว้หรือเปล่าคะ
อ่าฮะนั่นนั่น
ไม่ได้ก็
หัก
นั่น
ก็ไปหาเอาข้างหน้า
หักค่าบริการสิบบาท
อ่า เมื่อคืนนี้ได้คุย
ไปหาเอาข้างหน้าค่ะ
เมื่อคืนนี้ได้
อะไรนะไปหาข้างหน้า
โทรหากันไหมป้าซอ
เออไปหาเพื่อนไปข้างหน้า
อ่าป้าซอ
เอาละ
หาแฟนเลย หาแฟนไหมมีแฟนหนุ่มๆนัดอยู่ไหม
ก็ไปหาเอาข้างหน้า
โอ้
อ๋อเมื่อคืนเขามีข่าวดีเขาจะแต่งงาน
ป้าซอ
หาข้างหน้า
ไง
เออ
อะไร
เมื่อคืนได้ยินว่าป้าซอยจะแต่งงานเหรอ
โอ้โห เดี๋ยวนี้
เออ
ล้อเล่นค่ะ
อ๋อล้อเล่น
เดี๋ยวนี้พอมืดมืดหน่อย รีบเข้าที่นอนโทรศัพท์เลย
ใช่ใช่ไปแอบคุยโทรศัพท์นะ
รอรับโทรศัพท์
โอ้โห
เอ
ไม่ธรรมดานะปะ
อ
ต้องเข้าใจจ้ะ
ซอเนี่ย
อ๋อ
โอ้ได้ยินเสียง
อ๋อคุยโทรศัพท์เหรอทุกวันนี้
เออ
จ้า
เมื่อวานนี้ได้ยินเสียงจ๊ะจ๋าออกมานะฮะ
จ้า
คนกำลังมีความรัก
อีกหน่อย อีกหน่อยก็จะได้มีข่าวดีจากปะซอ
แล้วแต่ค่ะ
เป็น
นะครับ
จ้า
เออเออ
หาเพื่อนร่วมกินหมากเหรอ
เออ
ค่ะ แล้วแต่
เออ
หาเพื่อนกินหมากด้วยกัน เพราะรุ่นนี้กินอย่างอื่นไม่ได้แล้วต้องกินหมากอย่างเดียว
เออ
เดี๋ยวนี้เขาเลิกกินหมากแล้วค่ะ เพราะหมากมันแพง
โอ้หมากเพลงอีกกินอะไรล่ะทีนี้
กินอย่างอื่น
กินอะไรเนา
โอ้กินอย่างอื่น
หมากก็ไม่ซื้อมาหลายอย่างเหลือเกินนะจะหมากนะจะบุหรี่เข้ามามาตรงนี้อีก
ะ เออ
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 เราจะต้องมานั่งตามอีกเหนื่อยค่ะ
โอ้โหถ้างั้นหมากสำเร็จนะ
เออ
กรุณาหาหมากสำเร็จมาด้วยนะ
เออ
เขาไม่กินหมาก
มีหมากสำเร็จด้วยเหรอ
เออ
เขากินอย่างอื่น
เอาหมากสำเร็จ
กินหมักฝรั่งเดี๋ยวนี้
เออ
กินหมากฝรั่งแทน
อืมเ
วันนี้ป้าซอไม่อยู่หนึ่งวันนะ ใครจะกินกับข้าว่ตามสั่งนะทำเอง
ใช ทำ
ค่ะทำ
นะ
เอง
เอง
บอกว่าร้านตามสั่งไม่ได้ปิดนะ แต่ว่าทำเอง
ไม่ได้ปิดค่ะไม่ได้ปิดค่ะ
ครับผม
ไม่ได้ปิด
เตรียมไม่ได้ปิด
อ่าฮะเนาะ
ขนาดไม่อยู่ยังไม่ปิด
ยังยังยังไม่ปิด ยังส่งกระแสจิตมาทำอยู่
อ่า
ไม่เป็นไม่ได้ปิดนะ
อ่าฮะ
น่าน่าจะเขียนอ่าเครื่องปรุงอยู่ตรงนั้นอ่าอันนี้ใส่ครึ่งหนึ่ง
ไม่ต้องไม่ต้องมันมีพร้อมอยู่
มีพร้อม
อ๋อ
น้ำเนิ้มนะเอาไว้ถังน้ำแข็งนะหากินเอาเองเลย
ใช่
อืม
บริการเองนะทุก
บริการ
บริการ
อย่างนะครับผม
เอง
self-service นะครับ
วันนี้
เรียกว่า
จ้า
มาลุ้นกันนะกลับมาป้าซอ
self-service
นะฮะ
จะได้เงินกี่บาทนะ
บริการโต๊ะเลย
ใช่นะครับผม เออ มาลุ้นกันนะฮะเนาะ
ผมว่าไม่ไม่อ่าของน่าจะหมดแต่เงินน่าจะไม่มี เออ ของในถังน้ำแข็งน่าจะไปหมด
อ่า
ปิด
แต่
ไม่
แฟตพี่ต่อ
เงินน่าจะ
เป็นไร
ปิดแฟต
ไม่เหลือ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
หัวเราะกันใหญ่เลยนะครับ
ก็มาลุ้นเดียวเหนียวไปด้วยกันนะฮะ
นะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อืมอ่าวันนี้ป้าซอหนีเที่ยว
อืม
ปิดแฟลช
นะฮะ
พี่ต่อปิดแฟลช
นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้
จ้า
ป้าซอจะไปสกลนครปิดร้านหนึ่งวัน
อ่ะเดี๋ยว ใช่
โอ้เปิด
เปิดค่ะเปิดก็
เปิด แล้วก็ปิดแล้ว
เปิด
ให้ทำเอง
ก็เปิดหนึ่งวัน
อ่า
จ้าเปิด เปิดอยู่ค่ะ แต่ทำกินเอง
ทำกินเองนะฮะเนาะ
ให้ยูทูบเบอร์ทำกินเอง
ใช่
อ่า
โอ้โห
ปซอแปดนาทีนะ
นี่นะคะ ปากท้องป้าซออยู่กับพวกเรา
อ่า
โอ้ยพวกปากท้องพวกเราอยู่กับป้าซอนะคะ
อ่า
จ้า ตามสบาย
วันนี้ป้าซอประกาศว่าจะไม่อยู่หนึ่งวัน
นะฮะ
แล้วหมูไก่อะไรยังเหลืออยู่
ให้ยูทูบเบอร์ไปทำกินเอง
มีค่ะมีค่ะ
ไหมคะ
เป็นกิโลกิโลค่ะ
โอ้
เหลือ
แล้ว
เป็นกิโล
แต่หมูเหลือ
ลูกๆป้าซอล่ะ
กิโลเลย
แต่หมู
ลูกๆก็ให้กินเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่กลับมาเห็นเงินยี่สิบบาทหมูหมดเกลี้ยง
อืม ลูกกอลัมน์กับลูกปีโป้นะ
ให้กินแล้วค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อ นิกกี้มากินด้วยไหม
ไม่เห็นไม่เห็นพี่กี้
นิกกี้ไม่เห็น เห็นพี่กิมเอากับข้าวมาให้อยู่
แล้วก็คงจะกินทางโน้นแล้ว
ค่ะ
อืม
ลุงจิมไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ใช่ตั้งแต่แกยังไม่ไปแล้ว ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
บซอแอบนัดใครหรือเปล่า
แกกิน
แอบนัดอยู่
นะฮะ
แอบนัดกับแม่โครหลายหลายๆที่วันนี้
อ่า อะไรนะที่เพื่อน
นัดหนุ่มแบงค์แกนัดหนุ่มแบงค์แกบอกแกบอกกระซิบบอกพี่แล้ว
ลุงแบงค์
เหรอ
นี่ไง
หนุ่มแบงค์
อ๋อ
อ่า
จะไปเบิก เบิกเอาเงินสดมาใช้
ไม่ใช่ไม่ใช่หนุ่มแบงค์หรอกอ่าอะไรนะ เพื่อนพี่มาเพื่อนพี่มานาน่ะ
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอก
นัดหนุ่มแบงค์ไม่พอยังนัดอ่า
อ๋อ คนนั้นเหรอ
เซฟตู้เซฟด้วย
อืม
ใช่ใช่
ชอช้างชอช้าง
รอช้าง
จะ
นายชอไม่ใช่นายซอนะ
ตู้เซฟสีเหลืองเซฟสีเหลือง
เหรอ
นายชอ
นายชอใช่ไหม
นายชออ๋อ
นายชอ
เออจ๊ะจ๋าวัน
ไม่ใช่นาย
จ้าจ๋า
นี้จะไป
ซอนะนายชอนะ
นายชอโอ้ มีนัดกับนายชอด้วยจริงหรือเปล่าพี่ป้าซอมีนัดกับนายชอเหรอ
มีนัดกับนายชอ
เออนะครับจริง
จริง เดี๋ยวจะบอกว่าไม่จริงก็ด่าว่าโกหก
อืม
เออจริง
อืม
เอาจริง ๆนะเด็ก
อ่าปะซอโทรหากันทุกวันใช่ไหมได้ยินข่าวนะ ใช่ไหมปะซอ
ก็แล้วแต่จะคิด
คนเริ่มมีความรักก็อย่างนี้แหละ
คิดเอาเอง
ความรักในวัยแรกแย้ม
มีนัดมีนัดกับลุงชอ ลุงชอ
ไม่
ไ
เหรอ
ความรักในวัยแรกแย้ม
ม่ใช่นายชอ
นั่นนั่นนั่นจกล้วงโทรศัพท์ออกมาแล้วนะสงสัยโทรมาแล้วน่ะ
เพราะว่าอายุไล่เลี่ยกันกับ ปซอ
อ้าวไปไหนล่ะคนไปเนี่ย
คนรู้ใจนะ คนรู้ใจคุยกันถูกคอ
เออ
อ้าว
ใช่ไหมป้าซอ
อืม
คนนี้จะพาไปก็
ป้าซอคุยคบหาอยู่กับนายชอ
อ๋อใช่จะสร้างอนาคตด้วย
กับลุงชอ
ลุงซอ
กันนะครับผมนะฮะ
แหม พูดซะเสียคนเลย
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเป็นประเด็นไม่ใช่อะไรหรอก
แล้วก็เป็นประเด็นอีก
เรา
มาคิดคนเดียวเนี่ย เราเนี่ยเดี๋ยวก็หาว่าเราคิดคนเดียว
โอเคครับ
แล้วหาว่าเราปั่นเฟ้ออีก
เออ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
แย่กันเล่นนะ
เออ
ปตอเขินนั่นน่ะ
นี่
จะหาว่าป้าซอคิดเยอะ
เออ
วันนี้ปะซอก็จะถือโอกาสไปเอา
ไปอีกแหละ
แกจะไปทำธุระ
เบิก
อือฮะ
นะคะ
เบิกเอาเงินล้านมาด้วยนะ
ความจริงคือแกจะไป
ใช่ใช่
เพราะว่า
ทำธุระแต่ว่าป้าซอ
คือตังค์ไม่มีในกระเป๋าเลยเนี่ย ซื้อของอะไรไม่ได้
อ๋อ
นี่ป้าซอ
เลย
ปซอเบิกมา
จะไปทำธุระ
เงินเข้า
แล้วแบ่ง
นะคะ
บัญชีอย่างเดียว
ผมด้วยนะ
อืม
ป้าซอจะไปซื้อทองเพื่อเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว
ไปทำธุระหลายที่นะคะ มี
อ่า
เอาเหรอ
มีเอาสมุดธนาคารบัญชี
เออ
อืม
อ่าไปเบิกแล้วก็จะไปซื้อทอง
อืม
โอ้
นะคะ
อืม
ยไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย ไม่ใช
ซื้อทองเสร็จแล้วก็จะไปซื้อของมาขาย
่ ไม่ใช่ อย่าไปเบิกตังค์มาซื้อของไม่มีเงินซื้อของ
อ๋อ
ซื้อทองเอาไว้ให้เจ้าเอาไว้ให้
เอาไว้เป็นเจ้าสาว
เอาไว้เป็นเจ้าสาวให้เจ้าบ่าวซื้อให้
เอาไว้จะเป็นเจ้าสาวนะฮะ อ่า
โอเคแซวกันเล่นค่ะ
อืม
พอได้สนุกนะคะ
เดี๋ยวกันเล่นนะ
ค่ะ
นะฮะ
ไม่มีอะไรหยอกกัน
ก็ อีกไม่นาน
อ่าเหลืออีก
กันเล่น
นะครับผม
หนึ่งนาทีเหลืออีกหนึ่งนาทีเจ็ดนาทีแล้ว
นะคะ
ก็อีกไม่นานนะครับ เขาก็จะกลับมานะฮะ
คุยกันนะคะ
มาหา
ป้าซอน่ารักเสมอนะคะ
มาหา มาหาใช่ไหมปะซอ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใคร
subscribe กดกด
คนนั้นไง
สเตชันและ
คนนั้นนะคนไหนอะ
ลุงชอลุงชอ
คนนะลุงชอไง
บอกเลย
ลุงซอต้องถามเขาดูสิว่าเขาจะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อ่าฮะ
มาไหมล่ะ
เนาะก็เห็นคุยกันว่าจะมานั่นกันมา
เออ อ่ะฝากอะไรไปหาลุงชอไหม
อ่ะฝากความคิดถึงอ่ะ
คิดถึงจ้า
จุ๊บจุ๊บด้วยดิปะซอ
จุ๊บจุ๊บ อืมนะฮะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาก็ว่ามาเราบ้าไปเอง
เนี่ยปะซอปะซอต้องทำหัวใจด้วย
อ่า สลางให้โย
mini heart
ไม่เอาไม่เอาไม่
เร็ว
เอา
mini heart เนี่ย mini heart เนี่ย
มีนะฮะเลย
ไม่เอา อย่ามาหลอก
อืมอ่าฮะ
เดี๋ยวได้ยินเขาบอกว่าจะซอบ้าแล้ว
ปะซอเกินครับปะซอ
อืม
ยโซบาแล้ว
เกิน
นะฮะปาซอก็เป็นคนน่ารักอย่างนี้นะฮะเนาะ
แล้วเดี๋ยวเขาบอกยายโซบ้าทำไงอะ
อืม นี่นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมอ่า
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสนุกสนานนะครับ ขำขันนะครับ
ค้ำๆกันนะฮะเนาะ
ไม่ต้องดราม่านะครับเพราะว่า
ครับผม
ไม่ดราม่านะจ๊ะ
เซลกันเล่นเฉยๆ
ไม่ได้ดราม่านะฮะเนาะ
ยายซอไม่ชอบกินมาม่านะจ๊
ไม่เลย
ครับ
ะ
นะนี่ก็เป็นการ
ผม ขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับป้าซอที่ให้เรา
ับผม
เพื่อความสนุกสนานนะคะ
ถ่ายคลิปเนาะ
ครับผม
FC เนาะก็
ครับ